อย่างลึกซึ้ง เขาเรียกว่าเข้าสายเลือดเนี่ยนะครับผมคิดว่าองค์กรต่างๆที่เข้ามาก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่คนต้องไม่ต้องการได้นะครับ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลยุพราชอำเภอด่านซ้าย หรือหมอจิ๋วที่ชาวบ้านหรือเราเรียกกัน เป็นคนหนึ่งที่ให้ความสนใจกับประเพณีถิ่น ตั้งแต่มารับราชการจนถึงปัจจุบันนี้
จริงๆผมตั้งใจเลยนะฮะให้ทุกคนมาศึกษาประเพณีท้องถิ่นให้ลึกซึ้งก่อน วิธีการศึกษาง่ายมากครับไปหาคุณค่าของแต่ละประเพณี ถ้าทุกคนรู้จักคุณค่าของประเพณีนั้นๆเนี่ยทุกคนจะคิดได้ว่าจะเป็นประโยชน์ต่องานนั้นได้อย่างไร คือบางทีเนี่ยพอเราเข้าไปนะฮะแล้วเราไม่ไปหาคุณค่าของประเพณีนั้นๆเลยเช่นประเพณีสงกรานต์ที่เชียงคานเขามีคุณค่าอะไรประเพณีที่ปักธงชัยที่นครไทยนะครับที่นายแห้วเขามีประเพณีอะไร คือข้าราชการเราเนี่ย ไม่ใช้วิธีการหาคุณค่านะฮะพอไม่หาคุณค่าเสร็จแล้วก็ไปเอาความรู้สึกหรือเอาวิชาการจากที่อื่นโดยเฉพาะประเพณีพระหลวงเนี่ยที่มาจากส่วนกลางเนี่ยมาครอบงำนะฮะแล้วก็สื่อสารผิดนะครับหรือจัดระบบผิดละเลยความสุขทางจิตวิญญาณของคนพื้นที่เนี่ย ผมคิดว่ามันเกิดความขัดแย้งเล็กๆซึ่งต่อไปเนี่ยคนที่จะมาร่วมประเพณีเขาก็ไม่ได้มาหรือมาก็ไม่ได้มาด้วยใจนะฮะ
ครัวยายจบก็ประสบเหตุการณ์ด้วยตนเองคือ ในปีนั้นคิดว่าจะเว้นทำผีตาโขนใหญ่เพื่อถวายเจ้านาย จึงทำให้ครอบครัวคือสามียายจบนั้นล้มป่วยลง เหตุการณ์เกิดขึ้นได้อย่างไรกับครอบครัวยายจบอยากจะให้ยายจบเล่าให้กับพวกเราฟัง
แล้ว แต่ก่อนนะเห็นว่าเท่าพอ เพิ่นป่วยนะ ว่าสิบ่เฮ็ดผีตาโขนนั้นลองเว้าให้ผมฟังหน่อยครับ
โอ้ย อันพอนะอีบ่ให้พี่ตะโกนปีนั้นนะเขาก็ถูกยากอื่นยากนะนาย
ครับ
ซื้อให้เขา260เฮ็ดพุ่นนะห้อยยาพุ่นนะ แล้ว แม่ก็บอกไปนะเลี้ยงลูกน้อยอยู่ อ๋อ ทางหมาว่าให้ซื้อยาเอสโปตอนกินยาเอสโปกันไข้แล้วเนาะมันเป็น
ครับ
เม็ดนะ ไอ้ใส่ซื้อยาเอสโปมาให้แล้วให้ไม่ได้ซื้อมาได้ไข้ให้นี่ ซื้อยาแล้วก็ไปยางทันทีไปหาห้อยเลยบ้าน นี่ยังมาโคกสมบูรณ์ที่ไหนไก่ใจ ยางรองเท้าก็มีทุกยากบ่ยากนะ ไป แล้วก็เอิญหาเที่ยงนะ ไปด้านเลยไปด้านเลยก็ผ่านบัวปาก ไปเฮ้อมึงมง มงก็บ่มีคนมึงเอ้าตายอยู่ทางใดเนาะอยู่ป่าอยู่ดงเลยเนาะมันแน่นี่ เนาะไปรอเอิญตรงกลางให้ แล้วกูนี่ ว่านั้นมุ่งข้อนู่นไหน เลยพอไปได้หนักมา แล้วมือนั้นลูกที่ยะนี่ทำงานนะเป็นปันนั้นนะพอนะแต่โดนเราทุกข์ให้ ลูกที่ยะอยู่แล้ว เราจ้องประขานเอิญนะ ขันดู แล้วเป็นไม่ยังแล้วหันหลังบ่ลุกขึ้นนี่ลุกบ่ได้ปวดหัว หัวใหญ่ๆแต่คนนะ โอ้ย อันถ้าเจ้าไปเฮ็ดพี่ตะโคนเจ้าไว้บ่ไปเฮ็ดพี่ตะโคนนั่นนี่ เอาไปมันก็จมแล้วไว้บ่ไปนี่ให้บ่แล้ว เฮ็ดผู้เดียวแล้วให้บ่แล้วนะแล้วมันย่านบ่แล้วให้แล้วก็ซื้อเขาแพงแล้วนี่260แล้วนี่ แล้ววันนี้ให้เจ้าอ่อนยอมมาให้เจ้าไปเฮ็ดพี่ตะโคนแล้วก็อีเดียวนี่ พอห้องเงาะเราว่านะนี่เราบ่ค่อยมาเนี่ยนี่ เราก็ยอมมือลูกซาทุกนี้ก็เลยอ่อนยอมอีไปเฮ็ดแนวนี้ ที่ไปมื้อนี้เนี่ยยามสมมุติว่ามือหือพี่ตะโคนนี้ออกกันเนาะ ก็เลยอ่อนยอมไปแนวก็น้อยนี่ไปมื้อนี้ที่แนวนี้ นะลุกขึ้นได้ยงๆมาเที่ยงที่มาเอาผ้าไปตัดไหม แบกมาเต็มหูนี่เป็นอีตายอยู่นะบ่ได้ บ่ได้แบกมาค่อยแบกใส่ออกเอามาก็ส่องลำนี้แบกใส่แบกมาใส่เราส่องลำมันไม่ ยางบ่ทันยางไหวให้ ฟ้ามาจับไหม โอ้เป็นแค่ไหนวะ นี่ก็งึดจัง
แล้วก็เสาไข่เสาอย่างเลย
จับให้เสาเน่า
หลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกคนต่างประสบมาด้วยตนเองหรือครอบครัวของตนเอง จึงทำให้ชาวด่านซ้ายนั้นมีความเชื่อในดวงวิญญาณและมีความศรัทธาและเคารพในองค์พระธาตุสีสองลักษณ์ ชาวด่านซ้ายถือเป็นขนบประเพณีและวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน
เคยมีบ่ครับว่าไอ้ประเพณี ผีตาโขนเนี่ยบุญหลวงน่ะที่เราบ่เคยจัดนะในด้านซ้ายนะมีเว้นบ่
บ่เว้นเว้นบ่ได้
อ๋อเว้นบ่ได้
เว้นบ่ได้มีทุกปี
ถ้าเว้นแล้วมันสิเกิด
มีอุบัติเหตุ
มีภัยบ่
มีอุบัติเหตุในบ้านเฮาเนี่ย
อ๋อ อืม
อีมีอันอื่นอีมีอันนั้นอันนี้มาเข้ามาแล้วก็ผิดพี่บ้านพี่เมียงหั้นนะ
อ๋อ
เพราะว่าบ้านเฮาเคยแต่งเคยแปลงซะนั้นแล้ว จะได้บัดต่อมาเส้นฮอดเส้นลูกเส้นล้านไปหั้นเนี่ย อันใดก็สมบูรณ์
บ่ อ๋อ
เป็นฝนเป็นอันใดก็มีพอได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
ครับ
บ่ขาด
ครับ
บ่แล้ง
จากชุมชนเล็กๆในอดีตจนกลายมาเป็นชุมชนใหญ่ในปัจจุบันมีประชากรเพิ่มขึ้นหลายหมื่นคน แต่สิ่งหนึ่งที่ชาวด่านซ้ายไม่เคยเปลี่ยนแปลงก็คือการรักษาขนบประเพณีและวัฒนธรรมของตนเอง จากอดีตสู่ปัจจุบันชาวด่านซ้ายไม่เคยว่างเว้นในการจัดงานประเพณีบุญหลวงหรือการละเล่นผีตาโขนแม้แต่สักครั้ง
ก็คืออย่างที่บอกเลยว่าด่านซ้ายเป็นถิ่นที่เป็น ที่แปลกเรื่องเอกลักษณ์เนาะเรื่องเอกลักษณ์ของประเพณีเนี่ยคือถ้าเพิ่นได้เฮ็ดหยังแล้วเพิ่นต้องเฮ็ดถ้าบ่เฮ็ดเพิ่นก็อีคิดว่าบ้านเมืองอีอยู่บ่ดีฝนอีฟ้าอีบ่ตกต้องฤดูกาลเข้าป่าอาหารอีบ่อุดมสมบูรณ์คือเก่า เนาะคล้ายๆกับคล้ายว่าถ้าเฮ็ดแล้วก็ต้องเฮ็ด มีประเพณีแล้วก็อย่างอีกส่วนหนึ่งก็คล้ายๆว่า บูชา สิ่งที่มองบ่เห็น
ครับข้างใน พื้นที่อำเภอด่านซ้ายนี่นะครับเป็นพื้นที่ที่มีลักษณะเฉพาะอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความเชื่อถือของคนที่เสียชีวิตไปแล้ววิญญาณนะครับ แล้วก็ความเชื่อตรงนี้ มัน อยู่ในทุกๆกระบวนการของการดำรงชีวิตเลย เพราะส่วนตัวหมอเองเนี่ยผมสัมผัสเขาได้เนี่ยคือโดยเฉพาะยิ่งวันเริ่มเกิดนะครับวันเริ่มเกิด เวลามีคนเฒ่าคนแก่เข้ามาด้วยเนี่ยหมอตำแยเนี่ยเขาก็จะพยายามที่จะ แนะนำหรือว่าบอกผู้ที่วิญญาณหรือคนที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับบอกว่าให้ช่วยดูแลหน่อยนะนะครับ
ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวประเพณีถิ่นเนี่ยบ่ว่าจะเป็นงานพระธาตุงานห่อน้อยงานห่อหลวงจนมาฮอดงานผีตาโขนเนี่ย
ก็ถือว่าเท่าที่เกิดมาก็ได้ ร่วมประเพณีตลอดเวลาทุกครั้งทุกปีไปนะครับ แล้วก็ ทั้งพ่อทั้งแม่สอนกันมาแล้วก็เป็นประเพณีสืบทอดกันมา เป็นจารีตประเพณี
แต่ว่าไอ้การยึดเหนี่ยวเกี่ยวเรื่องประเพณีต่างๆนี้คนในด่านซ้ายนี่ยังยึดมั่นอยู่คือเก่าครับ
สำหรับคนไทย 80% 90%ถือว่า ยึดมั่นเหนียวแน่นอยู่เหมือนเดิมครับ
ก็เกี่ยวกับเรื่อง การสร้างหรือประวัติการสร้าง พระธาตุศรีสองรักซึ่งอยู่ทางเบื้องหลังนี้นั้น ในการเริ่มสร้างเขาจะสร้างในปีพุทธศักราช 2103 ในปีที่เราเริ่มสร้างกันนั้นก็เนื่องจากว่าพระมหากษัตริย์ทั้งสองพระนคร ทางกรุงศรีอยุธยาก็มีสมเด็จ พระมหาจักรพรรดิหรือพระเจ้าช้างเผือก ส่วนทางกรุงศรีสัตนาคณะหุดล้านช้างร่มขาวเวียงจันทร์ก็มีพระชัยเชษฐาธิราช ทั้งสองพระองค์นี้ก็ทำจริงจาคือให้สัตยาบัน แต่ในการสร้างนั้นโปรดเกล้าให้เสนาพฤธามาตย์ เป็นผู้แทนแล้วก็มาเลือกสถานที่สร้างกัน ในการเลือกสถานที่สร้างทั้งสองฝ่าย ได้มาถึงณจุดหนึ่ง อันถือกันว่าเป็นจุดกึ่งกลางระหว่างแม่น้ำโขงกับแม่น้ำน่าน เลือกเอาบริเวณโคกไม้ติดกันซึ่งอยู่ทางฝั่งซ้ายห้วยน้ำหมัน เป็นปฐมในการสร้างในครั้งนี้ในครั้งเวลานั้น แต่ว่า ในการสร้างนั้นที่โคกไม้ติดกันนี่ก็เนื่องจากว่าบนข้างหลังนะฮะบนเนินเนี่ยเขาจะมีต้นลังหนุ่ม ต้นลังหนุ่มสองต้นนะครับ เติบโตขึ้นมาก็ กิ่งนะครับโน้มเข้าหากันก่อกวัดแล้วก็เกิดเป็นร่มเงากวัดและการเกิดเป็นร่มเงาลงไปบดบังอุโมงค์ที่อยู่ข้างล่าง ซึ่งมีความเชื่อกันมาตั้งแต่โบราณว่าภายในอุโมงค์นั้นเป็นที่ประดิษฐานของกระดูกนิ้วก้อยข้างซ้ายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อ ตกลงกันสร้างก็แผ้วถางก็จัดสร้างขึ้นมาเมื่อปี 2103 หลักฐานในการสร้างเนื่องจากว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้รับ บัญชาจากพระมหากษัตริย์ ให้มาสร้างก็แยกย้ายกันอยู่ อย่าง ทาง เวียงจันทร์ก็จะอยู่ที่บ้านนาเวียงนะครับ ทางกรุงศรีอยุธยาก็อยู่ที่นาไทยก็คือใกล้ๆแถวนี้ การก่อสร้างใช้เวลาอยู่3 ปีสำเร็จในปี 2106 และคงจะสำเร็จก่อนนะฮะในวันเพ็ญเดือน 6 ถือเป็นปฐมในการสมโภชทำพิธีกรรมทาง ทั้งสองฝ่ายนะครับโดยยึดเหนี่ยวแนวทางของทางพุทธศาสนา เพราะว่าการสร้างธาตุเจดีย์ในครั้งโบราณจะทำอะไรก็ตาม คนอีสานหรือว่าทางภาคกลางแล้วเนี่ยเขาจะยึดสิ่งหนึ่งที่ผูกพันใจก็คือเอาแนวของศาสนาเป็นที่ตั้งครับ พระประสงค์ของพระมหากษัตริย์สองพระนครนั้นเขาถือกันเป็นแนวกึ่งกลางระหว่างแม่น้ำโขงกับแม่น้ำนานก็เหมือนกับหลักเขตประเทศ แต่เป็นอนุสรณ์ของการผูกพันทางจิตใจถือเป็นแนวทางของความสมัครสมานสามัคคีทั้งสองประเทศ เพราะฉะนั้นองค์พระธาตุนี้จึงได้ชื่อว่าศรีสองรักหมายถึงทั้งสองพระองค์รักษาไว้ซึ่งสัจจะ ธรรมทั้งสองฝ่ายสัจจะและไมตรีเกิดขึ้นในครั้งนั้นครับ
นมัสการพระธาตุศรีสองรักจะจัดขึ้นในวันเพ็ญเดือน 6 ของทุกๆปี ซึ่งเป็นการสมโภชองค์พระธาตุศรีสองรักตรงกับวันวิสาขบูชา
แรกนี่เป็นการทำอย่างไรครับ
มื้อแรกนี่เป็นการ ทำพิธีเปิดงานทำบุญใส่บาตรธรรมดาและมื้อที่สองของงานก็ เป็นการทำพิธีล้างธาตุ มื้อที่สาม ของงานก็ สมัครที่เป็นการเตรียม เฮ็ดซอเฮ็ดโถงเฮ็ดกระทงใหญ่แล้วก็เตรียมบวชนาควัดโพนไทร
แล้วมื้อสุดท้ายเลยครับ
เมื่อสุดท้ายก็ พิธีกรรมต่างๆก็ตามกระบวนการที่เห็นทุกปีก็มี นาคมันก็แต่ก่อนก็สู่ขวัญนาคเมื่อเช้าสู่ขวัญนาควัดโพนแล้วก็เจ้าพ่อก็แห่ บายศรี ที่สู่ขวัญท้าจากบ้านเจ้าพ่อแล้วก็พร้อมคณะ แล้วก็ทางบ้านเจ้าแม่ แห่ไปทำพิธีขั้นตอนนั้น พอรวม ทุกอย่างเอาต้นผึ้งเอานาคเอา บายศรีเข้าธาตุแล้วก็ขั้นตอนแรกนั้น พอพระสันเพลเสร็จก็นิมนต์พระไปสูตรเจ๊กสูตร สัมภะ พอเสร็จวิธีแจกทานแล้วก็ที่เป็นวิธี ถวายต้นผึ้ง
ว่าจริง
ถวายต้นผึ้งประจำปีแล้วก็วิธี ส่งธาตุ ส่งธาตุเสร็จแล้วช่วงบ่ายก็เป็น วิธี บายศรีสู่ขวัญธาตุแล้วก็ เวียนเทียนธาตุ แล้วก็ พระ สงฆ์ก็ที่ทำพิธีบวช นาคบวชพระจุดบ้องไฟแล้วก็ มอบหินธาตุแจกหินพระธาตุให้กับลูกพึ่งลูกเขียนที่ศรัทธาที่เอาไปเป็นสิริมงคลนั้น
ก็ถือว่าเป็นการเปิดพิธีนะครับ
เป็นเสร็จพิธี พอเสร็จแล้วบวชพระเสร็จแล้วก็คือเป็นการรวมกันคารวะอีกในครั้งหนึ่งก่อนที่กลับบ้าน
ความสำคัญของประเพณีของถิ่นด่านซ้ายนั้นก็คือว่า บ่แม่นแต่คนด่านซ้ายที่มาร่วมในพิธีกรรม มาทุกจังหวัดของประเทศ และที่สำคัญที่สุดมาโดยการบ่ต้องนัดหมาย ฮอดมื้อฮอดเดือนฮอดวัน ทุกคนก็สิมุ่งหน้ามาในงานแห่งนี้
ในอดีตจนถึงปัจจุบันการกำหนดประเพณีบุญหลวงหรือการละเล่นผีตาโขนนั้นจะต้องให้ผ่านพ้น งานนมัสการพระธาตุศรีสองลักษณ์และงานเลี้ยงหอหลวงและงานเลี้ยงหอน้อย คนที่จะกำหนดงานประเพณีบุญหลวงหรือการละเล่นผีตาโขนได้นั้นก็คือดวงวิญญาณของเจ้าเมืองในอดีต คนหนึ่งคนใดก็ไม่สามารถที่จะกำหนดได้และการกำหนดประเพณีบุญหลวงหรือการละเล่นผีตาโขนนั้นจะต้องกำหนดในพิธีกรรมวันเลี้ยงหอน้อยและปัจจุบันนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและส่งเสริมรายได้ให้กับท้องถิ่นมีการกำหนดประเพณีบุญหลวงหรือการละเล่นผีตาโขนล่วงหน้าก่อน1 ปี
ของ สภาวัฒนธรรมจังหวัดเลยแล้วก็เฮ็ดสารคดีครับ
สารคดีถึงถ่ายรูปถึงถ่ายวิดีโอนะครับเนาะ
ครับ ที่กันนึง เฮ็ดปริญญาเอกของจุฬา ครับ
เอาครับ
ของน้องทำเอง
ให้พี่น้อง ทุกคนเด้อครับนี่เขาขอเจ้าขอนายนะครับคนนี้ มาถ่าย
เป็นครั้งแรกที่
วิดีโอได้ครับ แล้วก็ถ่ายรูป
ดวงวิญญาณเจ้าแสนเมืองในร่างทรงของเจ้าพ่อกวนอนุญาตให้
แล้วก็หลายอย่างนะครับ หลายอย่างกันเลยครับเด้อเอา ต้องกันครับ
ผมได้มีโอกาสถ่าย DVD และภาพนิ่ง ในพิธีกรรมเลี้ยงหอหลวงและหอน้อย ร่วมกับสภาวัฒนธรรมจังหวัดเลยและนักศึกษาปริญญาเอกของมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์
ทำ
เอาไปดีก็เขาแก้ลงลมให้ได้อยู่
บุพาบุกีฬา เกี่ยวแล้วกันลงมาเกี่ยว
แต่อันใดเหมาะอันใดควรก็ให้พวกมึนพวกแก่นเบิ่งดูแลสิ่งใดที่ควรบ่ควรก็ดูแลกันเอา
ในปีพ.ศ. 2547 ผมได้มีโอกาส ได้รับอนุญาตจากเจ้า เมืองให้ผมได้มีโอกาสถ่ายภาพแล้วก็ถ่าย DVD หรือวิดีโอ บ่ว่าสิงานนมัสการพระธาตุสี่สองหลักงานเลี้ยงห่อหลวงห่อน้อยจนไปถึงงานบุญหลวงหรือประเพณีการไล่เล่นผีตาโขน
งานเลี้ยงห่อหลวงประจำปีนี้จัดช่วง เดือน 7ค้างขึ้นนั่นคือถ้า งานพระธาตุเดือน 6 เพ็ญแล้วก็เดือน 7 7ค้างขึ้น9 ค่ำ 10 ค่ำนี้ เป็นการเลี้ยงห่อหลวงห่อน้อย ห่อน้อยนี้เลี้ยงมือถัดไปจากห่อหลวง โดย
คันบ่ตรงมือเก้าคำ10คำนี้เด้อครับ
คันถ้าบ่ตรงมือ9 ค่ำ 10 ค่ำนี้กรณี ยับไปนั้นต้องถ้าเจอวันพุธก็ต้องยับบ่ทำวันพุธบ่เลี้ยงวันพุธ
บ่เลี้ยงวันพุธนะครับ
ครับถ้า มือ9 ค่ำตรงวันพุธก็ต้องไป10 11 ค่ำถ้ามือ10 ค่ำ ตรงวันพุธก็ต้องไปมือ11 12 ค่ำเพราะว่าเลี้ยงมือแก่9 ค่ำมือเดียวแกเฮ็ดบ่ได้ต้องไปมือ11 12 ค่ำ แต่ถ้าปีใดบ่ตรงวันพุธก็9 ค่ำ 10 ค่ำแต่ขยับไปซั่น
การเลี้ยงห่อหลวงนี้ เลี้ยงด้วยสัตว์ประเภทใดนะครับ
การเลี้ยงห่อหลวงนี้ก็ ประเภทสัตว์ก็คือควาย เอาควายเอา มีไก่ ควายตัวหนึ่งแล้วก็ไก่4 ตัวแล้วก็ข้าวหวานระดับถวาย30ปีนั้น ก็เป็นปีละ ประมาณ เท่าไหร่ 3-4 พัน
4,000 กว่า
ทุกปีก็ บางครั้งก็ 5,000 ล้ม 5,000 กว่าบางครั้งส่วนมากก็อยู่ใน 4,000 กว่าขั้น
ใจลุกไม่ลุกเห็น
ถ้ารวม แก้ขั้น30นี้ถ้ารวมตลอดปีแล้วใน ประมาณจะ 6-7 พันขั้นเพราะว่าแก้ก่อนปีห่อหลวงก็มีแล้วก็ทีนี้ถ้าเลี้ยงห่อหลวงเสร็จนะแก้ทีหลังก็มีจนปลายเข้าพรรษา ก็ประมาณนั้น
ในพิธีกรรมของห่อหลวงนี้มีการเสี่ยงทายอย่างไรครับ
มีการเสี่ยงทายนี้ หอหลวงนี้มีการเสี่ยงทายให้เหล้า มีการเสี่ยงทายเบื้องฟ้าเบื้องฝน หรือว่าวิธีเลียบให้เหล้า ของ ขั้นตอนนอกจากแก้บน ดงเฟียงแล้วแก้บนควายทำพิธีเสร็จ ถวายไก่ปีเสร็จแล้วก็ ทางเจ้าพ่อเจ้าแม่ก็ ทำพิธีเข้าทรงแล้วก็มีการไป เรียกให้เหล้า โดยไฟเจ้าพ่อเข้าทำพิธีก่อนเจ้าแม่แล้วก็ให้ หมู่แสน นี่ไปทำพิธีเรียกให้เหล้าก่อน แล้วก็ พอเสร็จกระบวนการทางเจ้าพ่อขั้นตอนของเจ้าพ่อแล้วก็ทีนี้ ทางเจ้าแม่นางเทียมก็ทำพิธีเข้าทรงต่อจากเจ้าพ่อนี้แล้วก็มีการไปเรียกให้เหล้ามาทีหนึ่ง คือไป เรียกเบิ่งให้เหล้าแล้วก็ไปทำพิธีแล้วก็เบิ่งว่า ปีใดให้เหล้าหันน้ำอีน้อยอีมาก ทายคนมาตามหัน ถ้าปีใดให้เหล้าน้ำแห้งก็ คนอีน้อยถ้าปีใดให้เหล้าน้ำไหลก็ปีนั้นคนอีมากลักษณะนั้น
ภาพต่อไปนี้ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมโปรดสังเกตบนปลายหอกของนางแต่งทั้ง4ท่าน ในขณะที่เลียบไหเหล้าหรือเสี่ยงทาย โดยการนำของเจ้าแม่นางเทียม ในพิธีกรรมเลียบไหเหล้าในบุญเลี้ยงหอหลวง ในขณะที่แม่นางเทียมนางแต่งเดินเลียบไหเหล้าหรือเสี่ยงทายอยู่ท่ามกลางสายฝน เราโปรดสังเกตดูว่าบนปลายหอกซึ่งเทียนได้ติดไฟอยู่ ไม่ดับแม้แต่เล่มเดียว เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อขณะที่ดวงวิญญาณเข้าทรงร่างเจ้าแม่นางเทียม ที่ประกอบพิธีกรรมในพิธีกรรมเลี้ยงหอหลวงอยู่ ผมได้บันทึกภาพพิธีกรรมนี้ไว้โดยไม่มีการตัดต่อ โดยมีความยาวประมาณ2 นาทีกว่า เหตุการณ์อย่างนี้อาจจะเกิดขึ้นในโลกเรานี้ได้แต่ไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้ ดังคำโบราณที่เคยพูดไว้ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่
เดือนแปดมีบ่ หลาย
บ่หลาย มีช่วงไหนเลย 10กับบ่หลาย
อ๋อนี่ว่าเดือนใดบ่เดือนต่อ ไอเสียงทายนี่เป็นเดือนต่อจากมือนี้ไป
เออ
เป็นเดือนหน้า
เดือนต่อจากมื้อนี้
ครับ
เดือนแปดมีหลายมีน้อยเดือนเก้ามีหลายมีน้อยเดือน10มีหลายมีน้อยหั่นนะ
ที่เริ่มจากเดือนไหนเดือนใดก่อน
ออกจากเดือน7แม่นเดือนนี้นะพอนะ
อ๋อเดือน 7 เดือน7เดือน8เดือน 9 เดือน 10 11
เดือน 7เดือน 8 เดือน9เดือน 10มีแค่นั้นนะ
อ๋อ7 8 9 10
7 8 9 10 11
ครับ
มันไปตามขั้นตอนนะ เริ่มเดือนนี้เดือน7
และทุกคนที่เข้ามาร่วมในพิธีกรรมนี้ในขณะที่ทำพิธีกรรมขณะเจ้าเมืองเข้าร่างทรงอยู่นั้นจะบ่มีไผออกไปเฮ็ดภารกิจของตนเองทุกคนจะนั่งนิ่งอยู่กับที่ จนกว่าพิธีกรรมนั้นจะเสร็จ แล้วทุกคนก็ถึงจะออกจากห่อหลวงหรือห่อน้อย